เอาครับผมพี่น้องครับ มาเบิ่งของดีที่เด็ดครับผม อันนี้ครับ แห่งสนามเด้อพี่น้องเด้อครับผม ตัวนี้ครับเป็นสายเทาโบดครับผมพี่น้องครับ อย่างงามเลยพี่น้องครับ นี่ครับ หนาๆ ใหญ่ๆ ตันๆ ครับ แม่นี่ครับเป็นแม่สาวครับผม แม่สาว ส่วนสูงก็อยู่ประมาณ 140 ครับ หนาใหญ่ตันอีหลีครับผมพี่น้องครับ อันนี้เพิ่นว่าผสมแล้วเนาะ อันนี้เนาะครับ ว่าผสมแล้วพะนะพี่น้องครับผม กะรอผ่านรอบเด้อพี่น้องเด้อครับผม สิผ่านรอบมื้ออื่นว่าซั่นครับ เอาครับ หนาใหญ่ครับ งามสมส่วนครับ แต่ว่าลูกบ่ได้ถามเพิ่นมาเนาะ ลูกพ่อใดห้อยยัน เปิดไว้เท่าใดก่อน เดี๋ยว <laughs> เปิดไว้เท่าใดก่อน 35 ครับ นี่ครับ เปิดไว้ 35 พะนะครับผมพี่น้องครับ อันนี้ที่เด็ดนะครับ ท้ายสนามครับผมพี่น้องครับ กะช่วงตลาดเริ่มสิไวครับ เพิ่งมาว่าหันลงเครื่องมาใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ 35,000 บาทครับผมพี่น้องครับ นี่ อย่างงามเลยพี่น้องครับ นี่ครับ ต้นโตดีเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนรายละเอียดครับ จังค่อยคุยกับเจ้าของเพิ่นอีกทีหนึ่งครับ นี่ครับ หนา คอแข้งขา อยู่ย่นๆ ครับ 35,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อครับ เบิ่งเอาครับ เบิ่งต้นโต เอา
พอได้ใส่จักสาม
นี่ครับ อย่างงามเลยพี่น้อง ตัวนี้ถือว่าเป็นงัวเกรดดีได้แหละพี่น้องครับผม เอาเกรดพรีเมียมครับ ว่ามันเลือดลอยยืนเทเลอร์อยู่พี่น้องครับผม มึงเนี่ย เอาครับ นี่ครับ เบิ่งเอาครับ สายเทาโบดเด้อพี่น้องเด้อ เนื้อหนาแต่ใหญ่ตันๆ กะสิลูกพอดีเติบแหละ แต่ว่ารายละเอียดบ่ได้มีมาเนาะ ครับ นี่ผู้ใดกำลังหาพี่น้องงัวงามครับ อยากได้เนาะครับ หลังแตกๆ มายางที่พี่น้องครับ นี่เบิ่งเอาครับ สมส่วนคอแข้งขา งัวบ่มีตำหนิหยังเนาะนี่เนาะ เอาฝากเบอร์ให้อีกรอบนะ ห้อยบัตร
065 ครับ
065
276
276
2836
2836 ครับผม ติดต่อห้อยบาทได้พี่น้องเด้อครับ นี่ครับ งามๆ เลยพี่น้องครับ ปิดท้ายให้สวยๆ ครับ สำหรับผู้ใดกำลังหางัวงามไปไว้เลี้ยง มื้อนี้มีให้ครับ ยืนโชว์ นี่ครับ อย่างสวยเลยครับ 35,000 เด้อพี่น้องเด้อ ราคาก็มาต่อรองกันเอาครับผม พูดคุยกันได้ครับ ไปส่งให้ทุกหม่องเนาะ <laughs> ครับผม เอามันมานะครับผม มันมาครับ ครับผม นี่ครับ งามๆ เลย ปิดท้ายครับผมพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ครับ EP นี้ครับ ก็จะหยุดคลิปไว้เท่านี้พี่น้องครับ ติดตามกันต่อไปในคลิปหน้าครับ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ